มาอัปเดตความคืบหน้าซีรีส์ Coffee Prince เวอร์ชันไทยกันต่อค่ะ สัปดาห์นี้รู้จักกับอีกหนึ่งนักแสดงอารมณ์ดีโบ ธนากร ซึ่งในเรื่องก็รับบทเป็นทีค่ะ ถ้าเป็นเวอร์ชันเกาหลีจะชื่อว่าชเวฮันซองนั่นเอง คาแรคเตอร์ของโบนะคะ จะเป็นผู้ชายอบอุ่น รักใครรักจริง แล้วก็ยังเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระเอกในเรื่องอย่างหนุ่มแม็กวีระดลอีกด้วยค่ะ
ครับในเรื่องนี้ชื่อทีครับทีจะเป็นพี่ชายพระเอกเป็นพี่แบบญาติๆกันนะฮะเป็นอยู่ในตระกูลเดียวกันนี่แหละแล้วก็เป็นงานของเขาเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์เป็นพี่จริงๆพระเอกจะอายุประมาณ28 29ครับผมจะอายุประมาณ32โตมาแก่ประมาณ 2-3 ปีแต่ว่าเป็นพี่น้องที่สนิทกันมากแต่มีอะไรจะคุยกันตลอดแล้วก็สนิทกันมานาน ผมจะเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้าง รักใครรักจริงจะมีคนก็คือกับดาต้าเนี่ยจะเป็นแฟนกันมาประมาณ9 ปีแล้วแต่ว่าก็จะมีรักๆเลิกๆกันมาแต่คือเป็นคนรักใครรักจริงแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเป็นผู้ชายอบอุ่นคนนึงอ่ะผมว่าบทนี้น่าจะเข้าถึง คนได้ง่ายครับเป็นคนที่เป็นบทที่คนเข้าใจได้ง่ายครับเดี๋ยวจะฝากผมเป็นคนไม่ได้ดูหนังเกาหลีเลยนะครับไม่ได้ดูซีรีส์ไม่ได้ติดอะไรเหมือนกันแต่ว่าพอเรื่องนี้มาทำงานแล้วต้องมาดูเนี่ย มากลายเป็นว่า มันเข้าใจแล้วอะที่เขาบอกว่าดูกันจนยันเช้าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเพราะมันแบบเขาทำดีอะเนื้อเรื่องพล็อตมันดีมันมีเหตุมีผลแล้วมันผมว่าฉากหลายๆฉากมันกุ๊กกิ๊กแล้วคือเราพยายามจะทำเวอร์ชันไทยเนี่ยให้ได้เกาหลีเกือบ 100% ครับแต่ว่ามันมีบางอย่างด้วยวัฒนธรรมหลายๆอย่างมันอาจจะต้องมีการปรับบทกันไปบ้างนะครับ ผมว่า ดูแล้วเข้าใจง่ายครับเป็นเวอร์ใครที่ดูเวอร์ชันเกาหลีมาแล้วก็อยากให้ลองดูเวอร์ชันนี้ด้วยนะครับใครที่เบื่ออะไรที่มันเป็นละครละครอ่ะลองมาดูอันนี้ดูก็ได้ครับอันนี้มันเป็นแนวแบบ เป็นแนวซีรีส์ที่มันก็เป็นเรื่องความรักนี่แหละแต่ว่าเป็นความรักที่ผมว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นการถ่ายทอดด้วยมุมมองแบบนี้และที่สำคัญคือเรื่องภาพของพี่ย้งเนี่ยการถ่ายเนี่ยผมว่า คือสวยมากอะ
นะฮะนอกจากนี้โบยังเผยว่าเข้าฉากวันแรกกับน้องดาต้าเนี่ยนะฮะ
ซีนแรกที่พี่ย้งให้ผมเจอน้องดาต้านะโหดมากคือเป็นซีนที่ผมต้องจูบกันอะ
ต้องมีเลิฟซีนนะครับ
คิดออกไหมว่าคนแบบ <laughs> ชีวิตนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเพิ่งมารู้จักกันไม่นานแบบแล้วมาทำงานร่วมกันครั้งแรกซีนแรกก็ต้องจูบกันแล้วผมก็รู้สึกว่าโหทำไมมันโหดนะวะพี่ย้งอะไรเงี้ยแต่พอผ่านซีนนั้นไปแล้วมันกลายเป็นว่าโอเคพอหลังจากซีนนั้นไปแล้วทำงานอะไรซีนไหนมันก็ง่ายขึ้นไงครับโหมึงผ่านตรงนี้มาแล้ว <laughs> จะไปทำอะไรเล่นบทอื่นคือเล่นเหตุการณ์อื่นๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายแล้วแหละแต่ว่าจริงๆเราต้องบอกว่า น้องดาต้าเขาค่อนข้างเป็นมืออาชีพมากคือเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องแรกของน้องดาต้าด้วยมั้งครับแล้วก็น้องดาต้าเนี่ย ตั้งใจทำงานมาก คือจะเตรียมบทมีการไฮไลท์มาอะไรอย่างดี แล้วก็ก่อนที่จะไปถึงกองเนี่ย ระหว่างนั่งรถตู้เนี่ยจะชอบชวนผมพี่โบมาซ้อมบทกันซ้อมบทกันอะไรเงี้ย แล้วเป็นคนที่ผมว่าจำบทเก่งมากคนหนึ่งครับ แล้วเขาก็พยายามที่จะเรียนรู้จากพี่ย้งจากคนที่เขา จะมีโค้ช acting สอนด้วย จะคอยเรียนรู้จากพี่พวกนี้อยู่ตลอด มีอะไรก็จะถาม แล้วก็ ผมว่าเขาเป็นคนที่พยายามจะเข้าใจตัวละครอยู่เสมอครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวซีรีส์ Coffee Prince เวอร์ชันไทยได้ทุกวันพฤหัสเวลา 2 ทุ่มทาง True Insight 61 ค่ะ
โอ้ คุณเห็นภาพ snapshot ภาพนิ่งไหม สวยมากนะอย่างกับงานแบบงาน photo gallery อย่างเงี้ย
เออ ใช่ภาพอยากดูแล้วอะ
แล้ว โบที่คุณยังไงเนี่ยคุณบอก ยากเหรอบทเนี่ยที่คุณจะต้องทำครั้งแรกเนี่ยเป็นผม request เลยบอกพี่ย้งผมขอกลางเรื่องแล้วก็ปิดกล้องอีกสัก3 รอบนะฮะ
แม่ แม
<laughs> มาทำเป็นแหมลำบากใจโบ
่ เขาก็เขินกันก็เพิ่งเคยเจอกันไง
ไม่ใช่ปัญหา
อ๋อไม่ใช่ปัญหาของพี่เหรอ
ถ้าพี่ย้งอาจอยากจะเปลี่ยนตรงนั้นมาเป็นผมก็ได้นะ
อายุเกินอะ
<laughs>
ในเรื่องเขาต้องแบบเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม็กอะ
นี่อาจจะเป็นแบบโอเลี้ยงปรินซ์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> พอจะมีโอกาสหน่อย
เออได้อยู่ได้อยู่น้ำเต้าหู้ปรินซ์ได้อยู่
น้ำเต้าหู้ปรินซ์
ใส่เสื้อขาวกางเกงขาสั้น